มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ ข่าวพักเที่ยงวันนี้ ภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดบรรยายพิเศษชี้ทางสารคดีเชิงข่าว พร้อมทั้งเชิญผู้เชี่ยวชาญมาปูพื้นฐานสื่อวิทยุกระจายเสียง อดีตผู้บัญชาการทหารบก พลเอกอุดมเดช สีตบุตร มอบรางวัลคนกล้าคืนถิ่นครั้งที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ข่าวพักเที่ยงประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับดิฉัน อินธุอร ชาวบ้านเกาะ รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ข่าวชุมนุมชาวล็อก คณะดิจิทัลมีเดีย ศิลปะภาพยนตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดสัมมนารวมพลคนทำหนัง ภายใต้ชื่องาน ชุมนุมชาวล็อก นายกฤษดาแก้วมณี ผู้กำกับฝ่ายเทคนิคและเชี่ยวชาญด้านการปรับแก้สีในงานภาพยนตร์ บริษัทวันคูโปรดักชั่น กล่าวถึงผลตอบรับของงานครั้งนี้ว่า การจัดสัมมนาในครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากคนจำนวนมาก ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ลองทำการผลิตภาพยนตร์ใหม่ๆ เพื่อพัฒนาเนื้อหาหรือเพิ่มคุณค่าให้กับผลงานมากกว่าเดิม นอกจากนี้ การผลิตภาพยนตร์จะมีการบรรยายระหว่างถ่ายทำ โดยทีมงานมืออาชีพที่ได้จัดเตรียมมา เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ พร้อมสาธิตวิธีการถ่ายภาพยนตร์ในระบบ Logarithmic Scale และ และสาธิตกระบวนการ Post Production Workflow เสริมเทคนิคเรื่องการปรับแก้สีให้เป็นไปตามมาตรฐานอุตสาหกรรม สำหรับผู้ที่เข้าร่วมงานยังจะได้รับความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการล็อกไฟล์ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้กับงานของตนเอง การจัดงานในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมสัมมนาที่มีประโยชน์ต่อนักศึกษา และผู้ที่สนใจในการทำภาพยนตร์เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสให้ตนเองได้รู้จักผู้มีประสบการณ์ด้านการทำโปรดักชัน จากค่ายต่างๆ ควบคู่ไปกับการเรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายไฟล์ และการปรับแก้สีไฟล์ให้มีสีสันที่สวยงาม ข่าวต่อมานะคะ มหาวิทยาลัยกรุงเทพจัดงานลดราคาสินค้า Imagine Hub เพื่อกระตุ้นยอดขายและสนับสนุนสินค้าฝีมือของนักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ นางสาววิสาขา พรตปกรณ์ เจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องกราฟิกและออกแบบสินค้าของ Imagine Hub กล่าวถึงที่มาของ Imagine ว่า แบรนด์ Imagine ถือเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการเรียนรู้ ในการนำวิชาการมาปรับใช้ในการปฏิบัติตามแนวคิดของเพชรโอสถานุเคราะห์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และประธานคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ต้องการสร้างแบรนด์ขึ้นมา เพื่อให้นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์ นำเสนอแนวคิดหรือส่งผลงานเข้ามา ตลอดจนผลิตสินค้าออกมาให้ขายและสามารถพัฒนาไปเป็นธุรกิจได้จริง เช่น เสื้อยืด กระเป๋า เครื่องเขียน ปัจจุบันสินค้าที่วางขายอยู่ภายในร้าน Imagine Hub คือสินค้าโลโก้มหาวิทยาลัย หรือ บี ยู Item ที่ผลิตขึ้นมาเพื่อศิษย์เก่าและนักศึกษาปัจจุบัน อีกส่วนหนึ่งคือ สินค้าที่เกิดจากไอเดียความคิดของนักศึกษาภายใต้แบรนด์ Imagine เพราะงานทุกชิ้นเกิดจากความคิดและไอเดียที่สร้างสรรค์ของนักศึกษา ขณะที่หลายฝ่ายมีความกังวลในเรื่องของผลกำไร ซึ่งเรื่องของผลกำไรทางผู้จัดไม่ได้เน้น แต่มองไปที่ผลงานของนักศึกษาเป็นหลัก แต่กำไรที่ได้นั้นจะนำไปเป็นเงินหมุนเวียน เพื่อใช้ในสินค้าและผลิตภัณฑ์ตัวต่อๆไป การลดราคาของ Imagine Hub ในครั้งนี้ ได้รับการตอบรับที่ดี ในภาพรวมสินค้ามีความหลากหลาย ทำให้ได้รับความสนใจจากนักศึกษา เข้าเลือกซื้ออย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลาจัดงาน นอกจากประสบความสำเร็จในด้านผลกำไรแล้ว การจัดงานครั้งนี้ยังเป็นการกระจายสินค้าของ Imagine Hub ออกไปให้เป็นที่รู้จักอีกด้วย พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมารับฟังข่าวที่น่าสนใจค่ะ รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
ต้อนรับวันใหม่ด้วยข่าวข้นรับอรุณ ธุรกิจติดดาว รออัพนิว วิกฤตเศรษฐกิจไทย ข่าวพักเที่ยง รอบรู้อาเซียน มองผ่านจอ พี่สอนน้อง รอบเย็นเป็นข่าว และรายการวิทยุคุณภาพอื่นๆอีกมากมาย เพื่อคุณผู้ฟัง ที่นี่ CJR NEWS NETWORK
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ กลับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองของข่าวพักเที่ยงนะคะ สำหรับเบรกนี้ต่อกันที่ข่าวสัมภาษณ์มงคลทศไกร นักเตะทีมชาติไทย นักศึกษาหน้าใหม่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เจ้าเย็นมงคลทศไกร นักเตะทีมชาติไทย นักศึกษาหน้าใหม่ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ เข้าร่วมรับทุนนักกีฬา ในงานพิธีมอบทุนการศึกษา พร้อมเผยถึงที่ ขออภัยค่ะ พร้อมเผยถึงทีเด็ดลูกยิงตีเสมอทีมชาติอิรัก ที่เรียกเสียงกระหึ่มลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน ติดติดตามรายงานจากคุณวิภาวรรณ กาศหาญค่ะ
นายมงคล ทศไกร นักฟุตบอลทีมชาติไทย ได้เข้ามาศึกษาในระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งเป็นนักเรียนทุนนักกีฬา ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าร่วมงานพิธีมอบทุนการศึกษาว่า ลูกยิงตีเสมอทีมชาติอิรัก สองประตูต่อสอง ที่เรียกเสียงกระหึ่มลั่นสนามราชมังคลากีฬาสถาน ทำให้เป็นที่รู้จักและยอมรับมากขึ้นนอกจากนี้ยังกล่าวชื่นชมโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองว่าโค้ชซิโก้ได้เข้ามาปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นของทีมชาติไทยได้อย่างถูกทางในเรื่องของแท็กติกให้เหมาะสมกับสรีระร่างกายของคนไทย สิ่งที่ทีมชาติไทยกำลังขาดในตอนนี้คือเรื่องของความเก๋าเกมหรือประสบการณ์ในเกมระดับสูง มงคลทศไกรยังบอกอีกว่าเพราะทีมชาติไทยมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่อง จึงทำให้เกิดกระแสฟุตบอลไทยฟีเวอร์ ทำให้คนเข้ามาเชียร์และสนับสนุนทีมชาติไทยมากขึ้น วิภาวรรณ กาศหาญ สำนักข่าว CJR NEWS NETWORK รายงาน
นอกจากนี้มงคลยังให้ข้อคิดกับเยาวชนที่สนใจในกีฬาฟุตบอลว่า
พลเอกอุดมเดชสีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก
ในตอนนี้กระแสฟุตบอลไทยกำลังเป็นที่สนใจของเยาวชน
กล่าวให้กำลังใจนักศึกษาในการมอบราง
สำหรับใครที่อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ขอให้ตั้งใจ หมั่นฝึกซ้อม และยอมอย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรค รวมถึงอยากให้รู้จักแบ่งเวลาให้ดีด้วย ข่าวต่อมาเป็นเรื่องการมอบรางวัลคนกล้าคืนถิ่นครั้งที่หนึ่ง โดยพลเอกอุดมเดช สีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก พลเอกอุดมเดช สีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในการมอบรางวัลคนกล้าคืนถิ่นครั้งที่หนึ่ง ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต ติดตามรายงานจากคุณเชษฐสุดาจ้อยสูงเนินค่ะ
พลเอกอุดมเดช สีตบุตร อดีตผู้บัญชาการทหารบก กล่าวให้กำลังใจนักศึกษาในการมอบรางวัลครั้งนี้ว่า ดีใจที่แนวทางของคนกล้าคืนถิ่นนี้ ทำให้สังคมกลับมามีความอบอุ่น สิ่งที่นอกเหนือจากการได้รับเงินทองและเลี้ยงดูตัวเองได้แล้ว ค้นพบอีกอย่างหนึ่งคือมีความสามัคคีต่อกัน ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่มาเข้าสู่โครงการคนกล้าคืนถิ่นในปีนี้ สุดท้ายนี้ขอให้กำลังใจกับทุกๆคนที่เข้ามาสู่โครงการ พลเอกอุดมเดชยังบอกอีกว่า นักศึกษาที่มีความสนใจในโครงการคนกล้าคืนถิ่น ว่าคนที่ประกอบอาชีพในเมืองส่วนใหญ่ เป็นคนที่ละทิ้งถิ่นฐานไปประกอบอาชีพ เราต้องการให้คนเหล่านี้กลับมาดูแลพื้นที่ของตนเอง ทำอาชีพเกษตรกรรมต่างๆ ยินดีถ้าโครงการนี้ได้รับความสนใจ หากนักศึกษาที่ยังไม่ได้จบการศึกษา ก็สามารถนำวิชาความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต โดยไม่จำเป็นต้องมาแย่งงานในเมือง เชษสุดาจ้อยสูงเนิน จากสำนักข่าว CJR NEWS NETWORK รายงาน
โครงการดังกล่าวมีการมอบรางวัลให้แก่ สิบหก ทีม จาก แปดสิบหก ทีม ที่ผ่านการคัดเลือก โดยแบ่งเป็น สาม ประเภท คือ ประเภทที่ หนึ่ง คนกล้าไม่ท้อถอย กลุ่มที่ได้รางวัลยอดเยี่ยม ได้แก่ กลุ่มคนกล้ามือบอน ประเภทที่ สอง คนกล้าพึ่งตน กลุ่มที่ได้รางวัลยอดเยี่ยม ได้แก่ กลุ่มช้างเผือกสุรินทร์ และประเภทที่ สาม คนกล้าก้าวไกล กลุ่มที่ได้รางวัลยอดเยี่ยม ได้แก่ กลุ่มกสิกรรมคนกล้า ขณะที่โครงการของคนกล้าคืนถิ่น มีส่วนช่วยในการพลิกฟื้นวิกฤตของเกษตรกร ด้วยการสร้างกลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้ใส่ใจการเกษตร และกลับคืนถิ่นฐานของตน ทั้งยังมีประโยชน์อย่างยิ่งต่อภาคเกษตรกรรมของประเทศ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรอยู่แบบพึ่งพาตนเองได้ เพื่อความเป็นอยู่ที่ยั่งยืนด้วย ช่วงหน้ากลับมาฟังข่าวภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดบรรยายพิเศษชี้ทางสารคดีเชิงข่าว พร้อมทั้งเชิญผู้เชี่ยวชาญมาปูพื้นฐานสื่อวิทยุกระจายเสียงค่ะ รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ
มุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต สร้างนักคิดผลิตคนทำงาน บ่มเพาะนักวารสารศาสตร์ยุคใหม่ เน้นคุณธรรมและจรรยาบรรณ ภาควิชาวารสารศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาวารสารอันดับหนึ่งของประเทศ
ก้าวสู่อาเซียน รู้ทันข่าวสาร สร้างสรรค์สังคม ในรอบรู้เรื่องอาเซียน โดยเชษสุดาจ้อยสูงเนิน และวิภาวรรณ กาศหาญ
รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าว กับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอร ชาวบ้านเกาะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการข่าวพักเที่ยงเป็นข่าวการศึกษาค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวการบรรยายพิเศษเรื่องกระบวนการถ่ายทำประเด็นสารคดีและสารคดีเชิงข่าว ให้กับนักศึกษาฝึกงานด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ ด้านนายสุชีพ กรรณสูต รองคณบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา คณะศิลปะและการออกแบบมหาวิทยาลัยรังสิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำภาพยนตร์สารคดี ได้อธิบายถึงกระบวนการทำประเด็นสารคดีและสารคดีเชิงข่าวให้กับนักศึกษา โดยวิธีการยกตัวอย่างประกอบ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจได้มากขึ้น พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด รวมถึงการลงพื้นที่ การเข้าหาแหล่งข่าว เพื่อให้ได้ข้อมูลในเชิงลึก ทำให้นักศึกษาเข้าใจหลักการทำงานในเชิงสารคดีมากขึ้น และยังได้เสนอแนะเกี่ยวกับภาพรวมของปัญหาในครั้งนี้ว่า นักศึกษาส่วนใหญ่มีกระบวนการคิดประเด็นสารคดีที่ไม่ครอบคลุม ขาดความชัดเจน และไม่ควรอ้างอิงจากเอกสารหรือวิทยานิพนธ์เพียงอย่างเดียว แต่ควรลงพื้นที่จริงซ้ำๆ เพื่อให้ประเด็นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น การบรรยายในครั้งนี้จะทำให้นักศึกษามีกระบวนการคิด และการนำเสนองานสารคดีในรูปแบบใหม่ เพื่อเป็นการพิสูจน์ศักยภาพของตนเอง ในการผลิตผลงานที่มีคุณภาพ ภายใต้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัด ต่อมาเป็นข่าว รายวิชา CJR สี่ศูนย์สอง Journalist Internship จัดบรรยายพิเศษเรื่องกระบวนการทำประเด็นสารคดีและสารคดีเชิงข่าว เพื่อส่งเสริมการทำงานด้านสารคดีเชิงข่าวของนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ ภาควิชาวารสารศาสตร์ จัดบรรยายพิเศษในหัวข้อการผลิตรายการวิทยุกระจายเสียง เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำรายการวิทยุกระจายเสียงอย่างสร้างสรรค์ นางสาวพัชราภรณ์ชมกลิ่น นักจัดรายการวิทยุชื่อดังคลื่น เก้าสิบหกจุดห้า ได้อธิบายถึงลักษณะการจัดรายการวิทยุกระจายเสียง เช่น การวางเนื้อหาสาระที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย การมีส่วนร่วมของผู้ฟัง เทคนิคการผลิตสารคดีเชิงข่าว และอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างการทำข่าวและสารคดีเชิงข่าว รวมทั้งในช่วงสุดท้าย ได้อธิบายถึงวิธีจัดรายการประเภท Hard Talk ว่า แตกต่างจากการจัดรายการประเภทอื่นอย่างไร นอกจากนี้ วิทยากรยังมีการหยิบยกตัวอย่างที่น่าสนใจ และมีกิจกรรมให้นักศึกษาทุกคน ได้มีส่วนร่วมในการฝึกคิดประเด็น ซึ่งสอดคล้องและเป็นประโยชน์กับนักศึกษากลุ่มดังกล่าว ที่กำลังศึกษาและปฏิบัติผลิตรายการวิทยุกระจายเสียงในภาคการศึกษานี้ นางสาวพัชราภรณ์ยังกล่าวอีกว่า การเปลี่ยนแปลงของสื่อวิทยุกระจายเสียงในยุคปัจจุบัน วิทยุเป็นสื่อที่เข้าถึงผู้ฟังได้ง่าย และเชื่อว่ายังมีผู้ฟังที่ยังคงฟังวิทยุอยู่ เพราะสื่อวิทยุถูกเทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทำให้สื่อวิทยุมีรูปแบบที่หลากหลาย และเข้าถึงผู้ฟังได้ง่ายขึ้น ช่องทางในการรับสารของผู้ฟังก็มีมากขึ้น ในส่วนของผู้ผลิต ต้องรู้ว่าผู้รับสารอยากได้อะไร และปรับเนื้อหาสาระให้มีความหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ฟัง การบรรยายครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกับผู้ที่มีประสบการณ์ทำงานจริง และคาดหวังว่านักศึกษาจะนำเอาความรู้ที่ได้รับไปใช้ในห้องเรียนและต่อยอดจนเป็นวิชาชีพทางด้านสื่อวิทยุกระจายเสียงในอนาคต ต่อมาเป็นข่าวการบรรยายพิเศษหัวข้อ Creative Visual หรือการสร้างสรรค์ภาพถ่ายและสารคดีให้กับนักศึกษารายวิชา CJR สามศูนย์สอง รายวิชา CJR สามศูนย์สอง Broadcast News Technique จัดบรรยายพิเศษเรื่องการสร้างสรรค์ภาพถ่ายให้กับนักศึกษาภาควิชาวารสารศาสตร์ เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ทฤษฎีเบื้องต้น และเทคนิคในการถ่ายภาพ นายอัษฎาวุฒิ ซาลัม ช่างภาพอิสระ อดีตบรรณาธิการฝ่ายภาพนิตยสาร Image ผู้เชี่ยวชาญด้านการถ่ายภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหว และบรรณาธิการภาพนิตยสารท่องเที่ยววายาก ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ตรงจากการทำงาน และผ่านการเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการถ่ายภาพจากหลายสถาบัน ส่วนการบรรยายในครั้งนี้ ได้แนะนำถึงกระบวนการคิดองค์ประกอบภาพเพื่อการสื่อความหมาย และการตีความอย่างสร้างสรรค์ จากภาพถ่ายทางวารสารศาสตร์ รวมถึงเรื่องจรรยาบรรณของสื่อ ที่ช่างภาพควรคำนึงถึง และให้ความสำคัญ นอกจากนี้ นายอัษฎาวุธยังอธิบายต่ออีกว่า การถ่ายภาพทางวารสารศาสตร์ มีหลากหลายประเภท เช่น การถ่ายภาพข่าว เป็นภาพเหตุการณ์ เน้นไปที่ใคร ทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ใช้ภาพเป็นตัวเล่าเรื่องและสามารถสื่อความหมายจบในภาพเดียว ซึ่งแตกต่างจากภาพสารคดี ที่เป็นการเล่าเรื่องอย่างต่อเนื่อง และใช้เวลามากกว่า เทคนิคการถ่ายภาพสารคดี ต้องเป็นภาพชุด แต่สิ่งเดียวที่ไม่แตกต่างกันคือ เนื้อหาที่นำเสนอเรื่องที่เกิดขึ้นจริง หากนักศึกษาทำงานในสายอาชีพนี้ ต้องคำนึงถึงจรรยาบรรณในการทำงานข่าวว่า ในบางเหตุการณ์ที่สื่อต้องคลุกคลีอยู่กับแหล่งข่าวเป็นประจำ อาจทำให้มุมมองหรือการนำเสนอมุมมองแค่ด้านเดียว แต่ขณะเดียวกันต้องมองถึงหลักความจริงในการนำเสนอภาพสื่อด้วย และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่บิดเบือนสิ่งที่เกิดขึ้นจริง พื้นฐานที่สำคัญของการเป็นนักวารสารศาสตร์ที่ดีนั้น ต้องรู้บทบาทหน้าที่และจรรยาบรรณควบคู่กันไป หวังว่านักศึกษาชุดนี้จะทำหน้าที่เป็นสื่อกลางที่มีจรรยาบรรณในอนาคตต่อไป พบกันใหม่ในรายการข่าวพักเที่ยงกับดิฉันอินธุอรชาวบ้านเกาะ สวัสดีค่ะ รู้ทันทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าวกับข่าวพักเที่ยง ดำเนินรายการโดย อินธุอรชาวบ้านเกาะ
ต้อนรับวันใหม่ด้วยข่าวข้นรับอรุณ ธุรกิจติดดาว รออัพนิว วิกฤตเศรษฐกิจไทย ข่าวพักเที่ยง รอบรู้อาเซียน มองผ่านจอ พี่สอนน้อง รอบเย็นเป็นข่าว และรายการวิทยุคุณภาพอื่นๆอีกมากมาย เพื่อคุณผู้ฟังที่นี่ CJR News Network